บัดนี้เป็นครั้งที่ หกสิบเจ็ด ตรงกับวันที่ สิบห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ข้าพเจ้านายณัฐพล ติรัตนภัทร ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักวาเลสุอัตตลาขัจจันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชสาสุนันตุสัคขโมคทังสักเคกาเมจรูเปคิริสิขะรัตเชจันตลิเขวิมาเนทีเปรัตเถจคาเมตลุวะขะเนเคหวัตุขีเขเทภุมาจายันตุเทวาชละทะ ระวิสเมยะคันธพนาคาตินตตาสันติเกยังมุนิวัจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมัสสวนกาโรอยัมภทันตาธัมมัสสวนกาโรอยัมภทันตาธัมมัสสวนกาโรอยัมภทันตา บทสวดนมการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัทธ เอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอา ทิกาคาถามหาการุณิโกนาโถอัฏฐายะสัพพปานินางปุเรตวะปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัทถวามหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินางปุเรตวะปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัทถวามหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพปานินางปุเรตวะปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัทถวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสิทธิงปัจจมัตเตหิภิกขุสเตหิสเพเหวะอาหันเตหิทัสสิจโลกาธาตุหิเทวตาเยปุมเยนะสันนิปสันนิปติตาโหติปะ โหติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆจะอัตโขจตุนังสุทาวาสิกายกานังเทวานังเอตถะโหสีอายังโขภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสิทธิงปัจจมัตเตหิภิกขุสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิทัสสิจโลกาธาตุหิเทวตาเยปุมเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆจายโนนะมะยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควันโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยามาติอัตโขตาเทวตาภควันโตสัน ติเก อัตโขตาเทวตาเสยถาปินามะ อัตโขตาเทวตาเสยยะถาปินามะพละวาปุริโสสัมมิชิตวาพาหังปสาเลยะปสาลิตังวาพาหัง สัมมิเชยะเอวเมวะสุทาวเสสุอันเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหสุงอัตโขตาเทวตา อัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัทสุงเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิมหาสมโยปวนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคะตัมมังหะอิมังธัมมสมยังทักขิตายะอปปลาชิตสักติอัตโขอปปลาเทวตาภควันโตสันติเกอิมัง อิมังคาถังอภาสิตันตละภิกขโวสมาทหสุงจิตตังอัตโนอุชุกัมมะกังสุสารถีวะเนตานิคเหตวาอิทาลิยานิลัคติปฏิตาติอัตโขอปลาเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเฉตวาขีลังเฉตวาปริทังอิทขีลังโอหะจามะเมชาเตจรันติสุทาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสุนาคติอัตโขอปลาเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสานังคตาเสนะเตขมิสันติอปายภูมิปหายะมานุสันเตหังเทวกายังปาริปุเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอมันเตสีเยภูมิเยนะภิกขเวทัสสสุโลกาธารุสุเทวตาสันนิปติตาโหติตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังฆจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัทนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเอสัมปิภควันตานังเอตปริมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยถาปิมยหังเอตละหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอานาคตมัทนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปริมาเยวะเทวตาสันนิปติตา ภวิสันติเสยยถาปิมยหังเอตละหิอาจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถะสาธุกังมนสิกโลภาสิสามิตีเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะสิโลกมนุกัสสมิยัตถภูมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคัมพลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสาลินาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตามสาสุนทาวิปสันนะมะนาวิลาปิญโยปัจจสเตยสวาวะเนกปิลทเวตโตอามันตยิสถาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกตาเตวิชานาถภิกโวเตจะอัตตปมะกะลุงสุตวะพุทธศาสาสนัง เตสัมปาตุระหุยานังอมนุสานะทัสนังอเปเกสตมะคะถุงสหัสสังอัฏฐสตลิงสตังเอเกสาสานังอมนุสานะมะคะถุงอเปเกนันตมะคะถุงทิสาสัพพาพุชาอหุตจะสัพพังอภิยายะววะขิตวาจักขุมะจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนละเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตยสมิคิลาหิอนุปุพโส สตะสาสาวยขากุมารกปิรัทวา อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุภิกุนังสมินติงวนังชาสาหสาเหมวตายขานานันตวานิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุภิกุนังสมินติงวนังสาตาขีลาติสาสายขานานันตวานิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุภิกุนังสมินติงวนัง อิเจเตโสระสาสายขานานันตวานิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุภิกุนังสมินติงวนัง เวสามิตาปัจจสัตตายขานานันตวานิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุภิกุนังสมินติงวนัง กุมพิโลราชอิโกเวปุระสะนิเวสนัง พิญโยนังสัตตะสหสังยักขานังปริลุปาสติกุมพิโลราชอิโก โสปาขะสมินติงวนังปุริมัจจะทิสังราชาตถาโถปสารติคันทัพพนาอธิปติ มหาราชายสติโสปุตตาปิตสะภะโวอิทัมมานามหาภละอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุภิกุนังสมินติงวนังทักขินัจจะทิสังราชาวิรุลังโหตปสาสติ กุมภานานังอธิปติมหาราชายสติโสปุตตาปิตสะภะโวอิทัมมานามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกุนังสมินติงวนังปัจฉิมัจจะทิสังราชาวิรุลังโหตปสาสติ นาคานาอธิปติมหาราชายสติโสปุตตาปิตสะภะโวอิทัมมานามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกุนังสมินติงวนาอุตตรัจจทิสังราชากุเวโลตปสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตสะภะโวอิทัมมานามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกุนังสมินติงวนังปุริมะทิสังตถาโถทักขิเนนะวิรุฬหะโกปชิเมนะวิรูปโขกุเวโลอุตตรังทิสังจตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาทัทธรมานาอัทสุงวเนกปิลทเว เตสันมายาวิโนทัสสาอาคูวจานิกาสทามายากุเวทุเวเชทุวิภูจะวิภูวิภูโตสหะจันทโนกามเสโถจากินุมันทุนิมันทุจะปานาโทโอปะมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิงจิตาเสโนจะคันธโพนะโลราชาชโนสัพโพอาคูปัจจสิโขเจวะ ติมพะลูสิวะชสาเอเตจันเยจาราชโนคณภาสหะราชุพิโมทมานาภิกามุภิกุนังสมินติงวนาอาถาคูนาภาษานาคาเวสาลาสัสชกากัมพลสัตลาอากูปยาคาสหยาติพิยานุ ยามุนาตถาถาจาอาคุนาคายสัสสิโนเอรวันโนมหานาโคโสปะคาสมินติงวนาเยราคะราเชสหสาหารันติทิพาทิชาปคิวิสุทธะจักขุเวหายสาวะเตวนมัชปตาจิตลาสุปนาอิติเตสะนามังอภยันตถานาคะราชานามาสิสุปันนโตเขมมะกาสิพุทโธสันนังหาหิวาจาหิอุปวังหายันตานาคาสุปันนาสารมะกังสุ พุทธังชิตาวชิระเถนะสุมุทังอสุราสิตา ภาตโลวาสวเสเตอิทิมันโตยสสิโนกาลกัจจามหาพิสมาอสุราธานะคะเว อสุราธานะเวคสาเวปจิตติสุติติจะปะลาโทนะมุจีสหสัตตจะพลิปุตตานังสเพเวโรจนามกาสันนังหิตวาพลิงเสนังลาหุพันธุปาขมุงสมโยธานิพันดันเตภิกขุนังสมินติงวานังอาโปจะเทวาปทวีจะเตโชวายโยตถาคมุปตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจยสัสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทเสเตหทากายาสพเพนานันตวันนิโนอิทิมันโตชิติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมินติงวนังเวทุจะเทวาสาลีจะอาสมาจะทุเวยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรขิตาทุยสูปนิสาเทวาสุยมาคูปุรขิตานักขันตานิปุรขิตวาอาคูมันทวลากาวสูนังวสโวเสโทสกโกปาคะปุริทัตโททเสเตหทากายาสัพเพนานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสสิโนโมทะมานาภิกามุงภิกขุนังสมินติงวนังอาถาคูสาภูเทวาชะละมะคิสิขาลิวะอริทกาจะโลชาจะอุมมาปุพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอัจจุตาอัจจุตาจะอเนชกาสุเลยะลุจิลาอาคูอาคูวาสวเนสิโนทเสเตหทากายาสัพเพนานันตวันนิโนอิทิมันโตชิติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมินติงวะนัง สมานามหาสมานามานุสามานุสุตมาธิคาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาถาคูหารโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโน ทัสเสเตหทากายาสัพเพนานันตวันนิโนอิทิมันโตชิติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมินติงวนังสุกากลุมหาอรุณาอาคูเวคานาสาสหโอทาตะคัญญังหาปาโมขาอาคูเทวาวจักขณาสัทธามัตตาหาลัคชามิสกาจยสัสสิโนธนยันอาคาปชุนโนโยทิสาภิวัสติทเสเตหทากายาสัพเพนานันตวันนิโนอิทิมันโตชิติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมินติงวนังเขมิยาตุสิตายามากันทกาจยสัสสิโนสัมพิตกาลามะเสถาโชตินมาจะอาสวานิมานรติโนอาคูอาถาคูปาละนิมิตาทัสเสเตหทากายาสัพเพนานันตวันนิโนอิทิมันโตชิติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมินติงวนังสัทเทเตเทวนิกายาสัพเพนานันตวันนิโนนามันวะเยนะอาคันชุงเยจันเยสัทธิสาสหปวุฒชาติมะขีลังโอคะตินะมนาสวังทะเขโมคะตลังนาทางจันทังวะอสิตาสิตังสุภัมมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมโตสหสันนังกุมารโลติโสจะโสปาขะสมินติงวนังสหสัพพมะโลกานังมหาพมทิติทติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสสิโสอิส ยสัสสิโส ทัสเสถะอิสลาอาคูปัจเจกวาสะวัตติโนเตสัจจะมัชโตอาคาหะระโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพัมมะเกมาลเสนาอภิกามิปัสสะกันนังหสะมันทะยังเอถะคันนังหัตถะพันธะถะลาเคนะพันธะมันทุโวสมันตาปริวาเลถะมาโวมุจิถะโกจินังอิติตถะมหาเสโนกันนังหาเสนังอเปตยิปานินาตะละมาหัจจะสลังกตวาเพละวังยถาปาวุสโกเมโขธนยันโต สุวิชุโกตถาโสปัจจุทาวติสังกุโทอัสยังวเสตัจจะสัพพังอภิยายะววคิตวาจะ ววคิตวานะจักขุมตาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทมาลเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะตปมะกะลุงสุตตะวาพุทธสสาสนังวีตลาเคหิปกามุงเนสัม โลมัมปิอิชยุงสัพเพวิชิตะสคามาพยาติตายสัตติโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ บทสวดจุลชัยปรมกรนะโมเมพุทธเตชะสารัตนะตยะธรรมิกาเตชะประสิทธิปสีเทวานารายะปะละเมสุลาสิทธิพัมมาจะอินทาจะจะตุโลกาคัมภีรคกาสุมุทาภูตุงคังคาจะสัพพมะชัยยะประสิทธิภวันตุเตชัยยะชัยยะธรณิธรณีอุทธิอุทธีนะทินะทีชัยยะชัยยะคะคนละตนละนิสัยนิไลสายเสนะเมรุราชพลละนรชีชัยยะชัยยะคัมภีระโสมพีนาเคนทะนาคีปีศาจจะภูตะกาลีชัยยะชัยยะทุนนิมิต ตาโลคีชัยยะชัยยะสิงคีสุธาธานะมุขชาชัยยะชัยยะวรุณมุขสาตาชัยยะชัยยะจัมปาทินาคะกุลคันถกชัยยะชัยยะคัชชะคัชชะคนณตุลงสุกะละภุชงสีหพยัคฆทีปาชัยยะชัยยะวรุณมุขยาตาชิตะชิตะเสนาลีปุณะสุทธินรดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะธรณีตะเลสัทธาสุชัยยาชัยยะชัยยะธรณีสารตินสัทธาชัยยะชัยยะมังกลารัตยาภวเคชัยยะชัยยะวรุณยักเขชัยยะชัยยะคะลักขเสสุรภุชะเตชา ชัยยะชัยยะพัมเมนทัคนาชัยยะชัยยะราชาธิราชสารชัยชัยยะชัยยะปัทวิงสัพพังชัยยะชัยยะอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชัยยะชัยยะมเหสุโลหโลหลินเทวาชัยยะชัยยะพัมมาสุรโขชัยยะชัยยะนาโควิรุลังหะโกวิรูปโขจันทิมาละวิงอินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโรวะรุโนปิจะอัคขิวายโยจะปาชุนโหกุมาโลทะตะรัตถโกอัฏฐาลสะ มหาเทวาสิทธิตาปะสะอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชยะลาโมภวันตุเตชัยยะชัยยะ ชยธัมโมจะสังโฆจะทัสสะ ปาโลจะชยกังเอเตนะชยเตเชนะชยโสถีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหนตุเตชยมังคะลัง ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอายามารัสสะจปาปิมะโตปะระชโยอุโขสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาธัมมะคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอายามารัสสะจปาปิมะโตปะระชโยอุโขสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาอินทคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอายามารัสสะจปาปิมะโตปะระชโยอุโขสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาเทวคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอายามารัสสะจปาปิมะโตปะราชโยอุโขสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยะตถาสุปันนคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอายามารัสสะจปาปิมะโตปะราชโยอุโขสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยตถานาคคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอายามารัสสะจปาปิมะโตปะราชโยอุโขสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาสัพพมคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะ มเหสิโนชยันโตโพธิยามูเลสกายานังนันทิวัฒโนเอวัมตวังวิชโยโหหิชยันสุชยะมังคะเลอปปราชิตปังลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพะ พุทธานังอคปโตปโมทติสุนันคตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุทิตังสุขโนสุมุหุโตจะสุยิทังธัมมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปะนิทีเตปทักขินาปทักขินานิกตวาลพันทันเตปทักขิเนเตอัฏฐรัฏฐาสุขิตาวิรุลังหาพุทธศาสเนอโลคาสุขิตาโหทะสหสัพเพหิญาติภิสุนันตุพลโตเยเทวาอัสมิงฐาเนอธิคตาทีคายุกาสัทธาโหตุสุขิตาโหตุสัพพทารักขันตุสัพพะสัตตานังรักขันตุชินะสาสนังยากาจิปัฏฐ ปัฏนาเตสังสัพเพปูเรนตุมโนรถายุตกาเลปะวะสันตุวสันวสาวลากาโลคาจุปทวาเตสังนิวาเลนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาละหัง บทสวดธรรมนิยามสุตังเอวเมสุตังเอกังสัมมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเชตวเนอนา กะบินทิกัสสะอาละเมตันตะละโขภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติพระเตพระทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสพเพ สังขาราอนิจจาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภชติอุตานีกโรติสัพเพสังขาราอนิจจาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาวะสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพปิ สัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโต อภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภาชติอุตานีกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตังทิตาวะสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพธัมมาอนัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภชติอุตานีกโรติสัพเพธัมมาอนัตตาติ อิทมะโวจะภควาอัตมนาเตภิกขุภควโตภาสีตังอภินันทุนติ บทสวดภันเทกรันตคาถาอตีตังนานะวาขเมยนะปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะถาตีตัมปหินันตังอปตจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังมาไม่ถึงปัจจุปันนังจะโยธัมมังตถะตถะวิปัสสติอสังหิลังอสังกุปังตังวิทามะนุละลูหเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้อัจเชวะกิจจะมาตปังโกชัญญามรณังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้วันพรุ่งนะหิโนสังฆลันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีแก่เราเอวัมวิหาริมาตาปิงอโหรันตมทันติตังทันเวพันเทกลันโตติสันโตอาจิคะเตมุนิติมุนีผู้สงบ ย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่อย่างนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจกเวคณะสัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวตนของเราอทุวังชีวิตต่างชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอว อวสังมะยามลิตพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานัมเมชีวิตตังชีวิตของเราเป็นความตายเป็นที่สุด ชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วัตตะควรที่จะสังเวชอายังกายโยอจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโนคันปราศจาก วิญญาณชุนโทอันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติจะนอนทับปฐวิง ซึ่งแผ่นดินกลิงคะลัง อิวะประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรันทังหาประโยชน์ไม่ได้ อนิจจาวัฏสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยะธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปชิตวา นิรุญชันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปสมโมสุโข ความเข้าไปสงบ ระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังจะตายอยู่ มลิสุจะมลิสเลที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตเถวหังมลิสามิ เราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอลถะสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกิจจิยังกิจจิกุสลังกัมมังสัพเพหิพะเตหิกตังปุยันโนอนุโมทันตุสุนันตุโพนโตเยเทวาอัสมิงฐาเนอธิคตาทีคายุกาสัทธาโหนตุสุกิตาโหนตุทุกขาปมุจจตุมาตาปิตาสุกิตาโหนตุทุกขาปมุจจตุสัพเพยาติกาสุกิตาโหนตุทุกขาปมุจจตุสัพเพอายาติกาสุกิตาโหนตุทุกขาปมุจจตุสัพเพปิสาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุกิตาโหนตุทุกขาปมุจจตุสัพเพอาจาริยุปชายะสุกิตาโหนตุทุกขาปมุจจตุสัพเพสังฆา สัพเพนักขันตาสุกิตาโหนตุทุกขาปมุจจตุสัพเพเทวาสุกิตาโหนตุทุกขาปมุจจตุสัพเพสามตินังสมิชชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา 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 ปฏิทานะคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสถิงกโลเตถวิหารมันทะเลเถราจะมัชฌานวกาจะภิกขโวสารามิกาทานะปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิขมาจะอิสราสัมปานภูตาสุกิตาภวันตุเตชลาภุชาเยปิจะอัฏฐสัมภวาสังเถทชาตาอัทโวปปาติกานิยานิกังธัมมวลังปะทิจะเต สัพเพปิทุกขสะกโลนตุสักขยังธาตุจิลังสตังธัมโมธัมมะ ทลาจะปุคลาสังโฆโหนตุสมัคโขวะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหระขันตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุธิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปะเวทิเตปสัมนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวปวะสันตุ วุฒิภาวยะสัตตานังสมิทธังเนตุเมทะนิงมาตาปิตาจะอัตตะระชังนิจจังรักขติปุตตะกังเอวัมธัมเมนะราชาโนปะชันรักขันตุสัพพทา เทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปัตตาจะนิทุกขาพยปัตตาจะนิพยาโสกปัตตาจะนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอลตาจะอาเมสัพพะ ตังปุยะสัมปทังสัพเพเทวนุโมทันตุสัพพะสัมปติทิยาฐานถา สิทธิยาทานังทัทันตุสัทธายะสีลักลักขันตุสัพพทาภวนาภิรตาโหนตุขจันตุเทวตาคตา สุมังคละคาถาโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสทิโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสทิโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสทิโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานังจะยังพระลังอรหันตานันจเตเชนะรักขันพระดามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานังจะยังพระลังอรหันตานันจเตเชนะรักขันพระดามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานังจะยังพระลังอรหันตานันจเตเชนะรักขันพระดามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานังจะยังพระลังอรหันตานันจเตเชนะรักขันพระดามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานังจะยังพระลังอรหันตานันจ อรหันตานันจเตเชนะรักขันพระธรรมิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานังจะยังพระรังอรหันตานันจเตเชนะรักขันพระธรรมิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานังจะยังพระลังอรหันตานันจเตเชนะรักขันพระธรรมิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานังจะยังพระลังอรหันตานันจเตเชนะรักขันพระธรรมิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานังจะยังพระลังอรหันตานันจเตเชนะรักขันพระธรรมิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัยขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสั่งสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมทั้งวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและผู้บูชาทุกประการเทอญ